ช่างอีทบอกว่าให้ผมไปแต่งรถนะฮะ
สายลมต้องมีไว้สามชาติ
นี่ แต่ลบสามชา
นี่ไฟเนี่ยเราต้องมาแบบ
นี่มีไฟด้วย
ศาลพระภูมิเลย ด้านข้างนี่เดี๋ยวไฟเนี่ยเราต้องแบบปึ๊บ
ตำรวจเล่นแน่นอนกูว่า
ใครรู้ว่าบริษัทนี้จริงครับ
ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้ก็เราจะมีภารกิจเดินทางนะครับไปติดตั้งตัวเครื่อง Silk Screen ที่เป็นตัวระบบ 2 in 1 นะครับภารกิจภาคเหนือนะครับ ภารกิจที่3นะฮะหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจแรกไปแล้วที่แม่สอดแล้วก็ภารกิจ2ก็ที่แม่สอดนะครับส่วนภารกิจที่3วันนี้นะครับผมก็ ย้ายลงมาจากแม่สอดนะฮะมาที่ ลำพูนนะครับผมลำพูนเกือบเชียงใหม่นะฮะเมื่อคืนนี้เราก็พักกันที่โรงแรม Easy Hotel นะฮะก็นอนหลับสบายผีไม่หลอกนะฮะ <laughs> แล้วโรงแรมนี้นี่เช้านี้นี่มี ข้าวต้มด้วยนะครับแต่ว่าข้าวต้มเป็นข้าวต้มหมูนะฮะผมทานไม่ได้ก็จะมีข้าวเหนียวสังขยาให้กินนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่กินอะไรอะไมโลครับ ไมโลบางอีทไมโลครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับก็เดี๋ยวผมขอทานข้าวเช้าก่อนทานอาหารเช้าก่อนนะฮะก่อนที่จะไปลุยภารกิจกันนะฮะทุกการเดินทางนี่สนุกนะครับผมสนุกตอนเดินทางนี่แหละตอนหาลูกค้าก็เห็นรอยยิ้มลูกค้าก็มีความสุขเช่นกันนะฮะ นี่ครับทุกคนอาหารเช้าวันนี้นะครับผมลองท้องไปก่อนนะครับโรงแรมเขาจะมีข้าวต้มหมูนะครับแต่ผมทานไม่ได้ก็จะเป็นนี่เลย ข้าวเหนียวสังขยานะครับแล้วก็โอวัลตินนะฮะแล้วก็นี่ บอสอีทก็ข้าวเหนียวสังขยาโอวัลตินส่วน ช่างอู๊ดนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะฮะผมว่านี่ดูอร่อยผมว่า เยี่ยมเลยนะฮะก็เดี๋ยวขอตัวทานก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับตอนเดินทาง ไปครับผมออกเดินทางกันต่อ อิ่มไหมเนี่ย ไม่อิ่ม <laughs> อิ่มเปล่าพี่วุฒิอิ่มไหม ต้องโดนข้าวมันไก่นะฮะเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันไก่ต่อนะครับ
ขยาสังขยาเรียกน้ำย่อย
สังขยาเรียบน้ำย่อยดียะ
ต่อไป ก็คือข้าวมันไก่ตาม ถึงจะอยู่ท้อง
<laughs> ต้องตบด้วยข้าวมันไก่ถึงจะอยู่ท้องเพราะว่าไม่แน่ใจว่าภารกิจจะใช้เวลา นานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปเดินทางกันต่อครับ ด้วยรถคู่ใจของเรา
ทำ story รถคันนี้แล้วเนี่ย
ใช้คุ้มจริงๆครับเนี่ย วิ่งเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลย
พอดีมีโชเฟอร์ถูกใจด้วยล่ะ มันก็เลยคู่ใจกับคันนี้จริงๆเนี่ย
เหี้ย
มันต้องเดี๋ยวไปแต่งเพิ่มเดี๋ยว
มันต้องมีสีสัน
ศาลพระภูมิเคลื่อนที่เดี๋ยวดูแต่ลมสามชาติ
นี่ ช่างอู๊ดบอกช่างอู๊ดช่างอีทบอกว่าอยากแต่งรถอยากแบบว่ามีเด็กมาขอแต่บ่อยๆ <laughs> จัดไป
ปันปัน ปัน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 
นี่ครับเราก็มาถึงร้านข้าวมันไก่แล้วนะครับข้าวมันไก่ร้านเดิม ติดใจต้องมาทานใหม่ นี่ครับทุกคนข้าวมันไก่ร้านประจำหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อร่อยไหมฮะ
เหมือนเดิมรสชาติเดิม
เอาไปเยอะ ยัง
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เอ้ย <laughs> บางอีทยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะเหมือนตื่นยังไม่เต็มที่พี่วุฒิบอกอร่อยรสชาติเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะ เหมือนรักไม่มีเปลี่ยนแปลงนั่นเอง
อร่อยหมดแหละถ้ามีขวัญใจ
<laughs> เอาอีกแล้ว
บางอีท อร่อยหมดก็มีขวัญใจเดี๋ยว
ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะฮะจะถึงที่หมายแล้วนะครับอีกประมาณ4
ต้องไปทำตรงนี้ก่อน
นาทีนะครับ สู้ตายวันนี้สู้ตาย <laughs> หลังจากเมื่อคืนนอนเร็วแล้วเร็วเหรอ
นอนเร็ว เที่ยงคืนว่ะ
<laughs> เที่ยงคืนกว่านอนเร็วใช่ไหม เฮ้ย นี่ช่างอู๊ดก็ไม่สบายอยู่วันนี้หายแล้วหายยัง
หายแล้วครับ
<laughs> นี่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาเหนือไม่หายได้ไง
เฮ้ย ครับผมตอนนี้เราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ติดต่อลูกค้าอยู่นะฮะไม่แน่ใจว่านี่จะใช่ที่หมายหรือเปล่า ตาม GPS บอกว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปแบบทะเลอะทะล่าเข้าไป <laughs> จะโดนยิงออกมา ลูกค้าเหมือนจะไม่รับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณอ้อมดวงป่ะครับ
ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
จากบริษัทนิจินนะครับ
ค่ะ
พี่ผม มาตาม GPS เนี่ยมันมาให้จอดตรงสามแยกเนี่ยครับ
สามแยกเป็นตลาดใช่ไหม
ใช่ที่ผ่านตลาดมาเนี่ยครับ
ซ้ายเป็นตึกที่สร้างใหม่อ่ะ
ซ้าย
นะทาง
ซ้ายเป็นตึกที่สร้างใหม่ เป็น
ซ้ายมันจะมีตึกที่สร้างใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันเป็น
หลังคาสูงๆอ่ะ
สองชั้นใช่ไหม ข้างบนโล่งๆตรงีนั้นแหละตรงนั้นแหละเลี้ยวเข้าไป
ใช่ ข้างบนโล่งๆม
อ่า
เลยมันประตูเปิดได้ไหม
เนี่ย ประตูเปิดได้
ได้ประตูเปิดได้
ได้ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าไปหาค่ะ
ครับผมครับ
โอเคถูกแล้วนะฮะที่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
อ่ะอ๋อ
ขึ้นชั้นสองนะ
เฮ้ยชั้นสองโล่งขนาดนั้นเลยนะ
ลงโลก
นี่เพิ่งสร้างเสร็จเลยอะ warehouse
แล้วเราจะเอาไงวะเนี่ย
เราถอยดิ
เดี๋ยวรอ location
เฮ้ยเดี๋ยว เราจอดตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเอาตูดเข้าไปได้หรือเปล่า
รอเลี้ยวก่อน
เขาจะให้ลงตรงไหนยังไง
ใช่รอเขาก่อน
รอก่อนนะเขาบอก
ใช่รอ
เดี๋ยวรอก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น warehouse ที่ลูกค้าสร้างใหม่นะครับ นี่ สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้รอลูกค้าเดินทางมานะครับว่าเราจะเอาเครื่องวางตรงจุดไหนนะครับผมคิดว่าลูกค้าน่าจะมาร์กตำแหน่งพื้นที่การวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนนะครับผม ช่างอีทบอกว่าให้ผมไปแต่งรถนะฮะ
สายลมต้องมีไว้สามชาติ
นี่ แต่ลบสามชา
นะจกนี่เราแบบมาเรียงมัน10 ล้อไปเลยนี่ไฟเนี่ยเราต้องมาแบบ
นี่มีไฟด้วย
ศาลพระภูมิเลยด้านข้างนี่เดี๋ยวไฟเนี่ยเราต้องแบบปึ๊บ
ตำรวจเล่นแน่นอนกูว่า
ให้รู้ว่าบริษัทนี้จริงครับ
นี่
แต่งทุกคันแล้วเดี๋ยวข้างหลังนี่ ทำเป็นไอ้นี่เลยสบายเลย
สบายครับ
เป็นเฉพาะ จะเขียนว่าอะไรดีวะสายหลัง
สายหลัง
ภาพทุกท้องถนน
สายหลัง
เจอใครเนี่ยสามชาปัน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  หล่อ
หรอเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ครับผมอันนี้เราก็เอาเครื่องลงมา ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็แกะกันก่อนนะครับ ครับผมอันนี้หลังจากที่เอาเครื่องเข้ามาตั้งในจุดที่พื้นที่ที่ลูกค้าต้องการแล้วเนี่ยนะครับระหว่างนี้ทางช่างอู๊ดก็ได้ทำการเตรียมเครื่องจักรเพื่อที่จะสอนการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ
ถ้าเราใส่สีน้อยมันก็จะไม่ไป
ค่ะ
อันนี้ใส่สีน้อยๆมันได้
แต่ถ้าเกิดว่ามันชิดไปมันก็จะทำให้สีเนี่ยจาง
สีเบอร์ เลยครับ
เบลอเลยใช่ไหม
เหมือนมันกดลงไปแล้วเอาสีไปไว้ในนี้แล้ว
อ๋อ
พอปาดมามันก็เบลอ
อ๋อ
มันแค่ตัวกบเฉยๆเกลี่ยสีไปปิดหน้าบล็อกไว้ไม่ให้มันแห้งเฉยๆ
หรือว่านี่แถมให้อ้อมไปเลย
อะไรนะฮะ
ไหนๆก็มาละ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวบล็อกมันจะขาดเอาหน้า
<laughs> เอาเหรอ
ปกติผมจะใช้พลาสติกนี่แหละ
อ๋อ
จะให้มันแข็งคานี่ เอาเช็ดก่อนเรียบร้อยให้เรียบร้อย แล้วมันจะโชว์เขียวอยู่เนี่ยเราก็คืนมันซะ ต้องให้มันอยู่หน้าขาวตลอด นะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่เช็คดูว่าถ้ามันเขียวอยู่ตรงไหนเราแก้ไขมันเลย
แล้วอย่างแล้วบล็อกล่ะครับ
มาดูล้างบล็อกนะครับ เก็บสีคืนเลย
ครับผมทุกคนตอนนี้ทางช่างเนี่ยก็ได้สอน งานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับที่ออกมานะฮะนี่ ลายเส้นสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนะฮะว่า กริบอะลายเล็กๆนี่ออกหมดนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ อันนี้ลงบนแก้ว PP นะครับผม แล้วสีนี่ส่องกับแสงนี่ ไม่มีในเรื่องของตัว transparent นะครับผมหรือว่าความโปร่งแสงเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่าสีนะครับเราต้องการให้งานออกมาทึบแสงนะครับแล้วก็คงความเงานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจเพื่อที่จะให้งานของลูกค้าเนี่ยออกมา ดีนะฮะออกมาดีแล้วลูกค้าของลูกค้าก็พอใจนะฮะพอพอใจเสร็จปุ๊บก็เกิดการซื้อซ้ำนะครับ ท้ายสุดลูกค้าก็เติบโตนะฮะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากให้ลูกค้าเป็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวการเก็บล้างทำความสะอาดตัวบล็อกสกรีนก่อนที่เราจะรื้อเครื่องแล้วให้ลูกค้าลอง
สองคือล็อกตัวนี้
setting เองนะครับ
ถ้าพิมพ์แล้วไม่สวย ขวาเข้าซ้ายออกวาง ขวาเข้าซ้ายออกวางอย่างนั้นแหละถ้าไม่มีตัวต้องไปเรียง เนี่ยครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยเราพิมพ์เรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้จะกบอยู่เรื่อยๆเลย
ครับผม
ก็พิมพ์ได้ทั้งวันแหละแทบจะไม่ลายล้างเว้นแต่ว่าจะมีขี้ฝุ่นมาค่ะนี่ไปติดมองแล้วตัวนี้มันขาดนั่นนิดๆนะเราเช็ดบล็อกทันทีนะครับ
ครับ
หมุนตัวนี้ ยกขึ้นเลย ค้างไว้ เช็ดยางผ้า
ครับผมตอนนี้ลูกค้าก็กำลังล้างทำความสะอาดตัวบล็อกสกรีนอยู่นะครับ
ทีนี้เราจะเช็ดสะอาดไม่สะอาดเราจะรู้ได้ไงว่าเราสะอาด เราถอดตัวนี้นะครับกรณีงานไม่จบ พรุ่งนี้มาขึ้นต่อ เราคลายตัวนี้นะ เราเช็คว่าเราเนี่ยมันจะมีหมุดอยู่ใส่ยังไงก็ตรงที่เดิม ไม่ต้องไป set up ใหม่ เราส่องดูแสง มันจะทะลุ เดี๋ยวอันนี้มันมีน้ำมัน ใหญ่ขอผ่าน ต้องไม่มีสีดำอยู่ในลายนี้นะครับ อันนี้ก็ทาผ้าธรรมดา เป็นลายผ้า ถ้าเห็น เนี่ยมันก็จะ ไม่มีละไม่มีสีดำอยู่ในนี้ละอันนี้คือโอเคสะอาด
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะ setting งานแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการที่ให้ลูกค้าเนี่ย setting เองนะครับโดยมีทีมงานของเราเนี่ย คอยให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ
เอาลงเยอะๆไว้เลย แล้วค่อยขึ้นใหม่
ครับผมใส่
ว่า
ใส่ไปเลยครับ
เลย
โอ้ ลงซื้อเข้าใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเสียบ ไปดูจัดลายดูว่าจะวางตรงไหนของชิ้นงาน อันเข้าไปเลย นั่นแหละครับ
ประมาณนี้ครับ
โอเค ตรงไหม ตรงนี้เอียงอยู่ จุดนี้ คลายตัวนี้หมุนตัวนี้ ถ้ามันไปทับลายเริ่มก็ให้เลื่อนบล็อกไปทางซ้ายมือ ค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีแล้วก็ค่อยหยุดจุดก็จุดที่ตรงนั้น นะครับ งานลายชนกันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าทับกันมากๆนี่ก็ยิ่งจะหนักอีก นะครับ ถ้ามีรอยห่างให้เราก็คือโอเค วางบล็อกแม่นจังอะ
กะเอาใช่ไหม
เอา เสียงอย่างเงี้ย
เท่ากัน
น้อยนะที่จะได้แม่นขนาดนี้นะครับ
เท่ากันพอดีเป๊ะ เออ
นี่ใบแรก ลองดูแห้งไหม เราคุยกันอยู่แห้งไหม
นานก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
นานไม่ได้ ตัวแก้วเพชรเนี่ยใส่ไปเลยให้แน่นไปเลย เนี่ยครับมันแห้ง ที่มันแห้งเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย เพราะตัวนี้มันไม่กบสีเมื่อกี้ มันแห้งเราก็เช็ดบล็อกใหม่
ครับผมทุกคนนี่ครับผมสกรีนแบบลายรอบเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ลูกค้าตั้งไว้นะฮะไม่ใช่ที่ลูกค้าตั้งไว้สิเมื่อสักครู่ที่ลูกค้าทำการ setting เองนะครับโอ้ แกเอาลายแบบขาโหดมาเลยนะฮะซึ่งท้าทายความสามารถมากนะฮะลายแบบนี้เป็นลายสกรีนที่รอบแล้วรอบที่สำคัญเนี่ยต้องไม่มีช่องว่างด้วยนะครับผมลายแบบนี้นี่รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะในวงการสกรีนนะครับที่ตั้งเครื่องค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่าด้วย เทคนิคแล้วก็ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนี่ยนะครับทำให้สามารถที่จะสกรีนลายรอบได้เลยนะครับดูรอยต่อนะฮะเดี๋ยวรอยต่อ นี่นะครับผมเห็นรอยต่อไหม คือรอยต่อแบบเนียนมากๆนะฮะนี่ ชัดๆไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ พยายามจะหาแสงให้เห็นก่อน คือแบบ เห็นรอยต่อป่ะ ประมาณนี้ กริบอะนะครับผม สุดยอดครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการสอนเทคนิคการ setting ตัวเครื่องจักรสอนเทคนิคการบำรุงรักษาตัวเครื่องจักรให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรที่ทีมงานของเราเนี่ยมีความรู้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านงานสกรีนมาก่อนแน่นอนครับผมระหว่างการใช้งานระหว่างการทำงานเนี่ยลูกค้าก็อาจจะเกิดปัญหา แต่ค้าขายกับผมเนี่ยไม่ได้ซื้อขายกันแค่วันเดียวแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าเกิดปัญหา ผมก็มีทีมงานมีทีม service นะครับหลังบ้านนะฮะพร้อมที่จะดูแล support ลูกค้าให้ลูกค้าเนี่ยทำงานและลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป้าหมายหลักของเราเลยนะฮะคบกับนิจินนี่คบยาวๆแน่นอนนะครับไม่ได้แบบซื้อเสร็จส่งเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์รับตังค์เสร็จปุ๊บกลับบ้านแล้วหายนะฮะอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเราแน่นอนนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมระหว่างนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่เจอกันเจอกัน ก็ประมาณบ่าย 2แล้วนะฮะยังไม่ได้ทานข้าวกันเลย
ร้อนจริงอ่ะ ไม่หนาวมีใครบอกว่ามันหนาววะ
อะไรนะ ใครบอกมาเหนือหนาว
ไม่หนาว ไม่หนาวตรงไหนอ่ะ
หนาวตรงไหนเนี่ย
การมีคนนี้
อ่ะเรียบร้อยใบประเมินส่งไปแล้วใช่ปะ
บอกแล้ว
โอเคเยี่ยม บางอีทบอกอยากกิน KFC
เออ
อยากกิน KFC เขาว่าอย่างงี้ไปหาที่ไหนก่อน
ทางขวา
ครับผมเรามาถึงที่กินข้าวแล้วนะฮะ กินอะไรเนี่ย หม่อมถนัดแดกหรือ KFC อ้าวคิด
KFC เหรอ
KFC อะ
เออแดกก็ทางหลายบาท
โอ้ย ฮะ เอางั้นน่ะ
อืม
ไม่อร่อย
ได้น่ะ อ่ะ
แม่เลย
ตามมา อร่อยปะเนี่ยพี่อุ๊ด
KFC อร่อยทุกวัน
เดี๋ยวหม่อมมาฟ้องด้วย เขาจะบอกอร่อยอร่อยมากอย่างนี้พี่
บางทีอร่อยทุกมื้อแหละเดี๋ยวก็มีกับตันมากินข้าวทุกวัน
ไปครับผมก็ บางอีทอยากกิน KFC จัดให้ครับ ไป
อะไร
อ้าวกินอะไรอ่ะจะกินหม่อมถนัดแดกหรือ KFC อ่ะงั้นไปเข้าห้องน้ำก่อนปะ
เข้าห้องน้ำก่อน
ให้เวลาคิดให้เวลาคิด
ขนาดแดกกลัวไม่อิ่มนะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
อร่อยอยู่แต่มันแพงอะดิ
ฮะ
หาคนอิ่มไม่มีอ่ะ
ช่างอู๊ดบอกว่าอร่อย
ประเพณียี่เป็ง
อร่อยนะแต่ว่า แพง
ไม่อิ่มด้วย
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยว
ไม่อิ่มด้วย
หม่อมต้องปรับปรุงแล้วเนี่ยตายตายตาย
ปรับปรุงหน่อยปรับปรุงเรื่องราคาหน่อย
ปรับปรุงเรื่องราคาหน่อย45 บาท
อาหารแม่งก็ได้เรื่องนะราคาแม่งแพงมึงปรับปรุงราคาไม่ได้ยังไงวะ เขาบอกขนาดแดกแก
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า แต่โดนฟ้อง นี่ครับผมในที่สุดก็มาจบที่ร้าน KFC นะฮะหลังจากที่เข้าห้องน้ำไปตัดสินใจนะฮะบางอีทบอกว่า KFC
แซ่บสาม
ไก่อะไรนะคะ
แซ่บโบ
ไก่แซ่บ
สั่งเลย
ข้าวยำไก่แซ่บโบ
ทานที่ นี่เนาะ
ครับ
ไก่แซ่บโบวิงแซ่บ3 ชิ้นนะคะ
ชาไข่สอง
นี่คลิปอยู่หรือว่าไงล่ะ
ชาไข่สอง
เอาเป็นชุดหรือว่ายังไง พี่อุ๊ดสั่งไปแล้วเป็นชุดหรือยังไงพี่อุ๊ด บางอีทสั่งเต็ม steam นะฮะบางอีทบอกหิวจัดนะฮะ กินนี่กะแบบ ยาวเลยยาวไปยันกรุงเทพเลย นี่ครับให้ไป1,000ใช้ตังค์เป็นจริงๆ เหลือตอนแค่นี้ทุกคน ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อนะครับหลังจากที่อิ่มท้องแล้ว
โล่งโล่ง
อิ่มท้องสบายกระเป๋าบางอีทบอก เอา ถึงที่หมายก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ บรรยากาศอันนี้อยู่ที่ไหนนะเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ลำพูน
อะไรนะ
อยู่ลำพูน
ลำพูนนะฮะตอนนี้ยังอยู่ลำพูนอยู่ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตลาดทุ่งเกวียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวแวะซื้อของฝากกันนิดนึงนะครับพอดีช่างผมนะฮะช่างอีทนะฮะซื้อของฝากก่อนนะฮะซื้อของฝากให้เพื่อนๆนะครับผม ของฝากที่นี่เป็น secret อยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวรอแกซื้อของแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม ที่นี่ก็เป็นตลาดของฝากนะครับผมก็มีของแบบ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะมีทั้งอาหารแห้งนะครับแล้วก็ โอ้หลายอย่างนะฮะคือพูดง่ายๆคือเป็นตลาดของฝากนั่นแหละนะครับผม ก็ คนก็จะแวะเวียนมาซื้อของฝากกันแต่วันนี้นี่ ไม่ได้ซื้อของฝากธรรมดาซื้อของฝากแบบ secret secret ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่สบปากนะฮะสบปาดใช่ป่ะสบปาดหรือสบปาด
ปรับ
สบปาดพี่วุฒิบอกสบปาดนะฮะจังหวัดตากนะครับอยู่ที่ปั๊มปตท.นะฮะก็เดี๋ยวแวะกินน้ำกินท่ากันนิดนึงนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ
ลงเขามายาว
ลงเขายาวๆ นี่หมดเขาแล้วใช่ป่ะหมดเขาแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค นี่ครับผมบรรยากาศ จะมืดไม่มืดจะเย็นไม่เย็นนะฮะบรรยากาศที่ โพเพนะครับบรรยากาศโพเพ นี่สวยงามนะครับ ที่ปตท.แสงได้เลยนะครับ อยู่กับ4ล้อคู่ใจนะครับเพิ่งซื้อมาเนี่ยทุกคนซื้อมาประมาณปีกว่าๆ2ปีแล้วอะตีไปประมาณ2ปีวิ่งไปนี่แสนกว่าโลจะ200,000โลแล้วนะครับใช้คุ้มจริงๆคันนี้นะครับ สุดนะครับผม เวลานั่งนี่แบบเบียดกัน3คนนี่แบบเป็นปลากระป๋องเลยอะ แต่ว่าก็สนุกดีนะครับชีวิต หลังพวงมาลัยนะฮะต้องบอกว่าชีวิตหลังพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นสีสันของชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อ อีกยาวไกลครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่นครสวรรค์แล้วนะครับก็จะเป็นปั๊มปตท.นครสวรรค์นะครับ แวะเซเว่นกันอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เผลอหลับไปนะฮะ ผมก็ช่างอุ๊ดนี่ตีตั๋วนอนเลยนะครับ <laughs> งอมเลย3วันนะฮะ3วันที่เรามาเชียงใหม่ขึ้นเหนือกันนะฮะแม่สอดลำพูนเชียงใหม่นะครับ นี่พี่อุ๊ดกดมาม่า กินอะไรพี่
น้ำใสครับ
ฮะ
มาน้ำใส
มาม่าน้ำใสที่ซดน้ำร้อนๆใช่ไหม
ใช่ครับ หนาวมานานแล้ว
<laughs>
หนาวต้องใส่
เดี๋ยวผมหา อะไรกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ นี่ครับทุกคนเราก็ได้กับข้าวกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับของผมก็จะเป็น อะไรเนี่ย ข้าวแกงเขียวหวานพริกขี้หนูนะครับนี่ น่ากินกินหรูอยู่อย่างราชาเสมอ
มาม่าไข่ต้ม
<laughs> ของพี่อุ๊ดอะไรฮะ
มาม่าไข่ต้ม
มาม่าไข่ต้มนะครับผม บางอีทซื้ออะไรมาครับ
มาม่าไข่ต้มบำรุงไข่ก่อนช่วงนี้บำรุงไข่
<laughs> บางอีทบอกว่าต้องอัดไข่ก่อนนะฮะพรุ่งนี้มีภารกิจ <laughs> ครับผมทุกคนตอนนี้ก็เป็น เวลา 02:47 น.นะครับถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าโรงงานของเรานะครับ งอมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จอดรถเอาของลงเดี๋ยวสัมภาระนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผม
เชียงใหม่แค่ปากซอย
โอ้เชียงใหม่แค่ปากซอยพี่อุ๊ดเชียงใหม่แค่ปากซอยหรือเปล่า <laughs> โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ครับผม ขับรถดีๆพี่ ครับผม ไปก็เดี๋ยวเรา เก็บของกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ตามติดชีวิตช่างนะครับ หรือช่างทัวร์ทั่วไทยนะฮะ EP นี้ก็ ขอจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สนุกมากๆนะครับผมก็เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนะครับผมช่างทัวร์ทั่วไทย หรือว่าตามติดชีวิตช่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมไปกันก่อนนะฮะ EP นี้บ๊ายบายครับผม ถูก
60มันออกไปแล้ว
นี่
พักออกไปแล้ว
ทุกคนดู ตอนแรกผมคิดว่าพี่อุ๊ดจดงานเครียดอยู่ <laughs> ที่ไหนได้ ทุกคนดู ทุกคนดูงานพี่อุ๊ด <laughs> นี่ เขาออกมาแล้วตัวเลขเต็มไปหมดนะฮะ
คำนวณมัน
ตอนแรกคิดว่าคำนวณตัวเครื่องจักรที่ไหนได้ วันที่1นะฮะ